ตอนที่ซื้อมาใส่ได้ไหมคะ
ใส่ไม่ได้
คับเยอะไหมคะ
คือ คับเอวแล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ย
หน้าท้อง
ใช่ อันเนี้ยคือมันมีหน้าท้องอยู่นะแต่ว่ามันใส่ได้เพราะว่านั้นคือติดกระดุมไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
คือใส่เนี่ยติดกระดุมไม่ได้ก็ยังเดิน
อือ อืม ลองค่อยๆหมุนช้าๆเลยค่ะ เปิดเอวด้วยค่อยๆหมุนช้าๆครับดีค่ะ
รอแบบนี้
ต้นขาเล็กลงเนาะ
ใช่
ก้นกระชับขึ้นไหม
แม่แม่หนูทัก
อืม
ว่าเมื่อวานใส่เสื้อใส่กางเกงสีดำแล้วใส่เสื้อยืดแม่บอกเออดูตัวเล็กลง
อือฮึ อืม
แล้วขาก็ดูแบบเหมือนไม่ขัดไม่อะไรอย่างงี้ด้วย
อืม นวดกระชับเจ็บมากไหมคะ
อืมไม่เจ็บอะค่ะก็มันโอเคอะมันแค่เหมือน มันบอกไม่ถูกอะ
ตึงๆ
ตึกตึกตอนแค่ตึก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 อะแต่ว่ามันก็ไม่มันไม่ได้เจ็บแบบทนไม่ได้แบบว่า
อือฮึ
อะไรหรืออะไร
เท่ากับตัวนี้ก็ใส่ได้แล้วเนาะ
ใส่ได้
โอเค
ใส่ได้แล้ว
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ